ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง2ตัวบนล่างนะครับนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ เพื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าตัวเลขของเราก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วก็18งวดก็ยังไม่หลุดนะครับก็ลอง เอาไปพิจารณาดูนะครับก็เดินได้ทั้งบนและล่างนะครับ10หน่วยบนล่างนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสถิติของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับเพราะว่า ตัวเลขของเราก็คำนวณไม่ยากนะครับ เลขที่ออกมานะครับ 583ล่าง42นะครับเราใช้ หน่วยบนนะครับบวก10ล่างนะครับ3บวก4นะครับเราก็ได้มาที่7นะครับ7บวก6คงที่เราก็ได้มาที่เลข3นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ332ล่าง83นะครับเราก็ที่เลข3บนล่างนะครับ แล้วต่อมานะครับก็ เราใช้หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนแล้วก็10ล่างนะครับ2บวก8นะครับเราก็ได้มาที่เลข0นะครับ0บวก6เราก็ได้6นะครับตามสูตรของเรานะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ703ล่าง75นะครับเราก็ที่เลข0นะครับ มาดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลข0แล้ว6นะครับเข้ามาเลขที่ออกมา69นะครับ6 6 9 5 0นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข0นะครับ0บนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข7นะครับ7ล่างนะครับอันนี้เข้ามาที่เลข9บนนะครับ เลข5นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข1นะครับ1ล่างนะครับ9บนนะครับ อันนี้71นะครับ91แล้วก็7นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข9นะครับ92นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลข0 80นะครับ มาดูกันต่อนะครับเพราะว่าตัวเลขของเราก็ ยังไม่หลุดนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เลขที่ออกมานะครับ411ล่าง92นะครับ411ล่าง92นะครับ เราใช้1บวก9นะครับ1บวก9เราก็ได้1บวก9ได้0 0บวก6เราก็ได้มาที่เลข6นะครับ เลขที่ออกมานะครับ417ล่าง80แล้วก็ที่เลข0ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข5นะครับ5บน5ล่างนะครับ อันนี้ก็73นะครับเราก็เข้ามาที่7และ3 7 3นะครับ อันนี้เราได้0กับ6นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ707 907ล่าง99นะครับก็พูดผิดพูดถูกนะครับเราเข้าที่เลข0บนนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้0เราได้6นะครับ6กับ2นะครับ 7นะครับ7บวก9นะครับ7บวก9เราก็ได้มาที่เลข6 6บวก6ก็ได้มาที่เลข2นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ906ล่าง72 71นะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับอากาศร้อน หงุดหงิดมากนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเราก็ได้มาที่3และ9นะครับ เราใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลัก10ล่างนะครับคือเลข7 6บวก7นะครับ6บวก7เราก็ได้มาที่เลข3นะครับ3บวก6นะครับเราก็ได้มาที่เลข9นะครับ เราได้3และ9นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ เดินบนเดินล่างนะครับก็เอาความแน่นอนไม่ได้นะครับตัวเลขอาจจะ ที่เราต้องการก็ไม่เข้าก็ได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแต่สถิติเดินมายังไม่หลุดนะครับ ก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับ ครับ3กับ6 3กับ9นะครับก็น่าจะติด นะ น่าจะติดทั้ง2ตัวหรือไม่นะครับ เราไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ ก่อนจบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มันด้วยนะครับมีอะไรก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้หน้าก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ